อ๋อ ไม่เป็นไร ฉันมี
อะไรอ่ะ
พราว Natural Cleansing Balm Stick ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า และล้างเครื่องสำอางในรูปแบบแท่ง สามารถหยิบจับได้ง่าย เนื้อบาล์มเนียนนุ่ม ช่วยลดการเสียดสีของผิวหน้า ช่วยลดโอกาสไม่ให้เกิดริ้วรอย ทำความสะอาดใบหน้าอย่างล้ำลึก พกพาสะดวก นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก และสารสกัดใบบัวบก น้ำมันมะพร้าว มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ไม่แห้งกร้าน รวมถึงชะลอการเกิดริ้วรอย น้ำมันมะกอก มีสารต้านอนุมูลอิสระ และลดสารออกซิเดชัน ทำให้ผิวสุขภาพดีขึ้น ผิวหน้าอ่อนเยาว์ ชะลอริ้วรอย และลดสาเหตุของการเกิดสิว ใบบัวบก มีฤทธิ์สมานแผล เร่งการสร้างและเพิ่มปริมาณคอลลาเจน ยังมีฤทธิ์ต้านฮิสตามีน สามารถลดอาการแพ้ และลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วย
สำหรับความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ของเราและผลิตภัณฑ์ในท้องตลาด ผลิตภัณฑ์ของเรามีความเป็นธรรมชาติมากกว่า เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเรามีส่วนผสมส่วนใหญ่ที่มาจากธรรมชาติ โดยผลิตภัณฑ์ของเรามีเนื้อบาล์มที่เนียนนุ่ม ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก ไม่อุดตันผิวหนัง และมีราคาที่ย่อมเยา แต่ในท้องตลาดส่วนใหญ่จะใช้พาราฟิน ซึ่งเป็นไขที่ได้จากปิโตรเลียม กลั่นมาจากน้ำมันดิบ ส่วนผลิตภัณฑ์ของเราจะใช้ Bee Wax หรือไขผึ้ง ซึ่งสกัดมาจากรังผึ้ง 100%
มีสรรพคุณช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว
และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ พราว Natural Cleansing Balm Stick ผิวหน้าดีขึ้นได้ แค่เลือก Cleansing ให้ถูก